สวัสดีครับ <coughs> ขอต้อนรับ เข้าสู่ YouTube บ้านหวย Channel อีกครั้งนะครับคำเตือนนะครับ ผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เหมาะที่จะดูอายุต่ำกว่านี้ก็ควร ได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ หรือจากผู้ใหญ่นะครับ เราในคลิปที่สามเราพูดถึง หนึ่งร้อยสิบ หน่วยระบบคู่คี่กันมาแล้วนะฮะ ในคลิปนี้เราจะพูดให้แคบเข้านะครับ เราจะมาพูดถึงหลักสิบหลักหน่วยคู่คี่แล้วก็วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์สองตัวสามตัวนะครับ ให้ท่าน นำไป ไปพิจารณานะครับ <coughs> เหลืออีกสองงวดสุดท้ายสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ใครสนใจจะเข้าดวงมหาลาภก็เบอร์ที่เคยให้ไว้แล้วนะครับ เรามาดูหลักสิบหลักหน่วยคู่คี่นะครับ มีอยู่สองชุดเหมือนกันนะครับ เฉพาะสิบหน่วยนะ ในชุดในคลิปที่สามเราพูดถึงหนึ่งร้อยสิบหน่วย มันกว้าง อันนี้ก็จะให้แคบลงไปเฉพาะสิบหน่วยคู่คี่นะครับ ให้ดูเปรียบเทียบทั้งสองกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งซ้ายมือนะครับ ชุดแรกซ้ายมือ ชุดที่สองขวามือ ในกรณีที่ ชุดหนึ่งมีเลขคี่ชุดสองได้เลขคี่นั้นก็สรุปหมายความว่า ในหลักสิบหลักหน่วยจะต้องมีเลขคี่นะครับ อาจจะหนึ่งตัวก็ได้สองตัวก็ได้ แต่ในงวดที่หนึ่งนี่มีสองตัวนะครับห้าหนึ่ง งวดที่สองก็เหมือนกันนะครับ เลขคี่เหมือนกันทั้งสองกลุ่มนะครับ ก็ออก เลขคี่ทั้งคู่นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเลขคี่ทั้งสองกลุ่มมันจะเป็นเลขคี่ทั้งคู่เหมือนกับงวดหนึ่งงวดสองนะฮะ หรืองวดสามนะครับ เลขคู่ทั้งสองกลุ่มแต่มันก็ออกเลขคู่ทั้งคู่นะครับ งวดงวดที่สี่ก็เหมือนกันหนึ่งสองสามสี่นี่ อ่ามันเป็นอ่ามันมันได้คู่ก็คู่ทั้งคู่ อันนี้ก็ได้คี่ก็ได้คี่ทั้งคู่นะฮะ งวดที่ห้าก็เหมือนกันคลิปหน่วยคู่คี่ก็ได้คี่ทั้งคู่ อ่า งวดที่หก ได้คู่ก็มาคู่ทั้งคู่งวดที่เจ็ดก็คู่ทั้งคู่นี่มันบังเอิญนะ งวดที่แปดก็คู่ทั้งคู่ อันนี้งวดที่เก้านี่นะครับ เห็นไหมจะได้เลขคี่ทั้งสองชุดนะครับ อ่ามันก็ไม่เหมือนกับงวดที่หนึ่งงวดที่สองนะครับ หรืองวดที่ห้านะครับ มันก็จะมีเลขคี่แน่นอนหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนะครับ อาจจะไปปนกับเลขคู่เลขสองสองหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันงวดที่สิบนะครับ ได้เลขคี่นะครับ มันก็จะมีคี่แน่นอนนะตัวหนึ่งนะครับ งวดที่สิบเอ็ดเห็นว่าคู่ทั้งสองสูตร มันก็มาคู่คู่อีกแล้วนะ <coughs> แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีเลขคู่ทั้งคู่นะ อาจจะเป็นเลขคู่ตัวเดียวก็ได้ อย่างกรณีงวดที่ สิบสองนี่นะฮะได้เลขคู่ก็มาคู่ตัวเดียวเลขสี่โอเคนะครับ พอเข้าใจนะครับ <coughs> สิบสามได้คี่มาคี่นะสิบสี่ได้คี่ก็มาเจ็ด สิบห้าได้คี่นะครับมาสามนะครับ อ่าสิบหกได้คู่มาสี่ งวดสิบเจ็ดได้เลขคู่มาทั้งสองตัวนะฮะได้สิบแปดเลขคู่มาสอง อ่าวันนี้ได้คู่คี่ก็มาต่างคนต่าง ต่างมาคนละตัวนะฮะคือถูกทั้งสองชุดนะครับ คือเลขคู่ชุดหนึ่งและคี่ชุดหนึ่งก็จับยิงกันได้นะ ห้าห้ายี่ห้าห้าสิบตัวนะครับ นี่ได้เลขคี่ก็มาคี่สองตัวนะฮะ ต่อไปงวดยี่สิบเอ็ดคู่กับคี่นะครับ คู่กับคี่ ก็มาถูกอย่างละสองตัวอย่างละตัวนะอย่างละตัว คือเลขสามก็เลขแปดออกแปดสาม งวดยี่สิบสองได้คู่คี่เหมือนกันก็ออกคนละตัวนะครับ งวดที่ยี่สิบสามได้คี่นะครับออกห้าห้านะครับมาสองตัวเลย งวดที่ยี่สิบสี่ได้ต่างคนผิดนะฮะมันนี้ผิด ถือว่าผิดไม่เหมือนกันนะไม่เหมือน กรณีไม่เหมือนนะครับ <coughs> ต่อไปให้ดูในปีห้าเก้านะครับห้าเก้า งวดที่ยี่สิบห้า ถึงสี่สิบแปดนะครับ <coughs> ได้คี่เหมือนกันก็ออกเจ็ดหนึ่งนะฮะ ได้คู่เหมือนกันออกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเจ็ดคู่เหมือนกันออกหกสี่ ยี่สิบแปดคู่เหมือนกันออกแปดหก ออกออกแบบนี้ ยี่สิบเก้าคี่เหมือนกันแต่ออกหนึ่งตัวเดียวนะ สามสิบคู่เหมือนกันออกสองศูนย์คู่ทั้งคู่นะสามสิบเอ็ดคู่ได้คี่ก็ออกเลขเก้านะ งวดสามสิบสองผิดนะครับสามสองไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันจะไปถูกชุดที่สองนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปอีกครั้งนะครับ งวดสามสามได้เลขคี่ก็ออกเลขคี่ทั้งคู่นะฮะเฉพาะสิบหน่วยนะครับย้ำ หลักร้อยว่าว่าบ้าไปแล้วในคลิปที่สามนะฮะคลิปที่สี่ที่เฉพาะสิบหน่วยคู่คี่นะครับ งวดสามสี่ได้คู่กับคี่นะก็มาถูกทั้งคู่นะครับคู่ตัวคี่ตัว ร้อยสามสิบห้าได้คู่ก็มีเลขหก ร้อยสามสิบหกได้คู่ก็มาสองตัวเลยนะหกศูนย์ ร้อยสามสิบเจ็ด ได้ผิดนะฮะ ก็มาถูกชุดสองนะครับ ร้อยสามสิบแปดได้คู่กับคี่ก็ถูกทั้งคู่นะฮะคู่ตัวคี่ตัว ร้อยสามสิบเก้าได้คู่นะครับออกคู่สองตัวร้อยสี่สิบเออ ได้งวดที่สี่สิบได้คู่ก็มาคู่สองตัว สี่สิบเอ็ดได้คู่มาเลขศูนย์สี่สิบสองผิด <coughs> มาถูกชุดสอง สี่สิบสามได้คู่คี่นะฮะมาอย่างละตัวนะครับสี่เจ็ดนะ สี่สิบสี่คู่คี่นะครับก็มาอย่างละตัวสี่สิบห้า ได้คู่คี่ก็มาอย่างละตัวนะครับ งวดสี่สิบหก ได้คู่กับคู่ก็มาเลขหกนะฮะ คือถ้าเรามันเหมือนกันให้ยึดเอาค่าตัวตัวตัวเหมือนไว้นะ งวด สี่สิบเจ็ดได้คู่ก็ยึดเลขคู่ไว้มาสองตัวนะ สี่สิบแปดได้คู่คี่ต่างกันนะฮะต่างกันมาอย่างละตัวนะครับ นี่ก็คือปีห้าเก้านะครับ กดว่าปีห้าเก้าสรุปผิดไปสามงวดนะฮะ <coughs> ชุดหนึ่งผิดไปสามงวดนะชุดสองไม่ผิดนะครับ ต่อไปในปีหกสิบนะครับหกศูนย์งวดสี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบสองนะครับ จะให้ดู <coughs> ขอโทษนะฮะก็เป็นหวัด งวดสี่สิบเก้าได้คี่ทั้งคู่ก็ออกได้คี่สองตัวเลยนะ งวดห้าสิบได้คู่คี่ก็มาอย่างละตัว ห้าสิบเอ็ดได้คู่คี่ก็มาอย่างละตัวนะฮะ ห้าสิบสองได้คี่ออกสองตัวเลยนะ ห้าสิบสามได้คู่คี่มาอย่างละตัว ห้าสิบสี่นะครับได้คี่ก็มาเลขห้าตัวเดียวนะฮะ ห้าสิบห้า <coughs> ได้คี่ครับมาเลขเก้าตัวเดียว เฉพาะสิบหน่วยนะครับ ห้าสิบหกได้คู่กับคี่ก็มาทั้งสองตัวห้าสิบเจ็ดผิดชุดหนึ่งชุดสองถูกนะฮะ สังเกตว่าชุดสองเดินดีกว่านะ ห้าสิบแปดได้คู่กับคี่ก็มาอย่างละตัว ห้าสิบเก้าได้คู่กับคี่นะครับ ได้คู่กับคี่ผิดนะฮะมาได้คู่ ก็มาถูกชุดสองหกสิบได้คี่กับคู่อีกนะมาได้คู่ทั้งสองตัวนะไปถูกชุดสอง หกสิบเอ็ด ได้คี่กับคู่ก็มาอย่างละตัวนะสองเจ็ด หกสิบสองได้คี่ก็มาหนึ่งเก้าสองตัวนะหกสิบสามได้คี่ก็มาหนึ่งสามหนึ่งสองตัวหกสิบสี่ได้คู่ก็มาคู่สองตัวนะสองสี่ มาบ่อยนะ <coughs> หกสิบห้าได้ ได้ ได้คี่กับคู่มาอย่างละตัว หกสิบหกได้คี่นะครับมาเลขคี่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ หกสิบเจ็ดก็ได้คู่กับคี่มาอย่างละตัวนะสี่เก้านะครับ งวดหกสิบแปดผิดนะครับมาถูกชุดสองนะครับ หกสิบเก้าได้คี่ก็มาคี่สองตัวเจ็ดสิบ <coughs> ได้คู่คี่นะออกอย่างละตัวนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดคู่คี่เหมือนกันก็ออกอย่างละตัวนะเก้าหก เจ็ดสิบสองได้คู่ก็มาเลขสี่นะมาเลขสี่ ครับในปีนี้ผิดไปสี่งวดนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับส่วนมากผิดชุดหนึ่งนะครับ ต่อไปให้ดูในปีหกสิบเอ็ดนะครับหกสิบเอ็ดหกหนึ่ง <coughs> งวดเจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหกนะ ชุดหนึ่งชุดสองนะครับ งวดเจ็ดสามได้คี่มาเลขสาม เจ็ดสี่ได้คี่มาสองตัวเจ็ดสิบห้าได้คี่มาสองตัว เจ็ดสิบหกผิดนะครับมาถูกชุดสองเจ็ดสิบเจ็ดได้คี่มาสองตัวอีกแล้ว เจ็ดสิบแปดได้คี่มาสองตัวอีกแล้วครับเจ็ดสิบเก้าได้ ได้คู่มาเลขคู่ตัวเดียวนะครับ แปดสิบได้คู่มาเลขคู่ตัวเดียว แปดสิบเอ็ดได้คี่คู่คี่อย่างละตัวแปดสิบสองได้เลขคี่มาสองตัวแปดสิบสามได้เลขคี่มาสองตัว แปดสิบสี่ได้เลข คู่คี่นะครับก็มาอย่างละตัวนะครับ แปดสิบห้าผิดนะครับถูกชุดสอง แปดสิบหก <coughs> ได้คู่ก็มาคู่สองตัวแปดสิบเจ็ดได้คี่มาคี่สองตัว แปดสิบแปดได้คู่มาเลขศูนย์ตัวเดียวนะ แปดสิบเก้าได้คู่มาสองตัวนะ แปดสิบสามได้คู่กับคี่ก็ออกอย่างละตัวนะครับ แปดสิบเก้า เมื่อกี้เก้าสิบเก้าสิบเอ็ดนะเก้าสิบเอ็ดได้เลขคี่ก็มาคี่สองตัว เก้าสิบสองได้คู่ก็มาคู่สองตัวนะ เก้าสิบสามได้คู่คี่มาอย่างละตัวเก้าสิบสี่ได้คู่มาคู่สองตัวสี่ศูนย์ เก้าสิบห้าได้ผิดนะผิดทั้งคู่เลยเนี่ยเป็นผิดงวดแรกนะฮะ ถ้าชนกันทั้งคู่นี่ผิดงวดแรกนะงวดเก้าสิบห้า งวดเก้าสิบหกชนกันเลขคี่นะครับก็ออกคี่มาตัวเดียวนะครับ ต่อไปให้ดูในปีหกสิบสองนะครับ <coughs> งวดเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ระบบคู่คี่สิบหน่วยนะฮะ สิบหน่วยคู่คี่นะครับ เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ <coughs> งวดเก้าสิบเจ็ดผิดนะฮะชุดหนึ่งผิดถูกชุดสองนะครับ เก้าสิบแปด ได้คู่ก็มาคู่ตัวเดียวเลขสี่นะฮะ เก้าสิบเก้าได้คู่มาคู่สองตัวสองสี่ งวดที่ร้อยได้คู่สองตัวมาเลขศูนย์ตัวเดียวนะ ร้อยหนึ่งได้คู่สองตัวมาเลขมาสองแปดสองตัวนะ ร้อยสองมาได้คู่คี่ก็ออกหกหกเจ็ดคู่คี่นะ ร้อยสามได้คี่สองตัวก็มาสองตัวนะร้อยสี่ผิดนะครับ ร้อยห้าได้คู่ก็มาคู่สองตัวร้อยหกได้ ได้คี่มาคี่ตัวเดียวนะร้อยเจ็ดได้คี่มาคี่สองตัวห้าห้านะ ร้อยแปดได้เลขคี่มาคี่เจ็ดตัวเดียวนะครับร้อยเก้าได้เลขคี่มาคี่ห้าตัวเดียว ร้อยสิบได้คู่มาศูนย์หกสองตัวนะร้อยสิบเอ็ดได้คู่มาหกตัวเดียวนะครับ ก็หมายความว่าถ้ามันได้คี่เหมือนกันมันมันไม่ไม่แน่เสมอไปที่จะออกคี่คี่นะครับได้คู่เหมือนกันก็จะ ก็ก็ไม่แน่เสมอไปมันจะออกคู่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 นะครับ มันจะมีคู่คี่ ร้อยสิบเจ็ดนะได้เลขคู่กับเลขคี่มาอย่างละตัวร้อยสิบแปดผิด ร้อยสิบ ไม่ใช่ร้อยสิบแปดร้อยสิบสาม ผิดนะครับไปดูตรงนี้ ร้อยสิบสี่นะครับได้คี่ทั้งคู่มามาคู่คี่คี่นะฮะ ร้อยสิบห้าได้ได้คู่คี่นะฮะผิดนะมามาถูกถูกจุดสองนะครับ ชุดหนึ่งผิด ร้อยสิบหก ผิดนะมาอันนี้ผิดชุดสองนะชุดสองผิดน้อยนะฮะ มาถูกชุดหนึ่งนะครับ ร้อยสิบเจ็ดได้คี่ทั้งสองสูตรมาเลขสาม ร้อยสิบแปดผิดทั้งสองสูตรเลยฮะ ถ้าชนกันเหมือนกันนะมีผิดงวดนี้เป็นงวดที่สองนะ งวดแรกคืองวดที่เก้าสิบห้านะเดี๋ยวใช้ดูอีกครั้งนะ งวดร้อยสิบเก้าชุดหนึ่งผิดมาถูกชุดสอง งวดร้อยยี่สิบนะครับ ได้คี่คู่ก็ออกคู่คี่นะอย่างละตัว ต่อไปให้ดูในปีปัจจุบันครับ หกสาม ร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะปีหกสามนี่หายไปสองงวดนะครับสามงวด งดออกไปสามงวดเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะ อ่าร้อยยี่สิบเอ็ดได้คู่ทั้งสองตัวก็ออกเลขสี่ตัวเดียวนะร้อยยี่สิบเจ็ดได้คู่คี่ออกสองตัวนะ สองตัวก็คือคู่ตัวคี่ตัวร้อยยี่สิบสาม ได้คี่ก็ออกเลขสามตัวเดียวร้อยยี่สิบสี่ได้คี่คู่คี่ออกสามแปดคู่คี่นะ ร้อยยี่สิบห้าจุดสองผิดนะครับ ร้อยยี่สิบหกได้คี่เหมือนกันออกเก้าห้าคี่คี่ ร้อยยี่สิบเจ็ดได้คู่ออกหกตัวเดียวนะร้อยยี่สิบแปดได้คู่ออกหกตัวเดียว ร้อยยี่สิบเก้าได้คี่ออกห้าตัวเดียว ร้อยสามสิบได้คู่ออกสองตัวนะแปดหก ร้อยสามเอ็ดได้คี่คี่นะฮะออกหนึ่งเก้าหนึ่งคี่คี่ ร้อยสามสองก็ได้คี่ก็ออกหนึ่งหนึ่งนะ ร้อยสามสามได้คี่ทั้งสองสูตรออกเก้าเจ็ด ร้อยสามสี่นะได้คู่ทั้งสองตัวออกเลขแปดตัวเดียวนะ ร้อยสามสิบห้าชุดหนึ่งผิดถูกชุดสองนะครับ ร้อยสามสิบหกนะครับได้คี่ออกห้าหนึ่ง ถ้าได้คี่ออกคี่คี่บ่อยนะ ร้อยร้อยสามสิบเจ็ดศูนย์ได้คี่ทั้งสองสูตรผิดเป็นชุดงวดที่สามนะผิดเป็นงวดที่สามถ้ามันเหมือนกันนี่มันก็ผิดแค่สามงวดนะ จากร้อยสามสิบเก้างวดผิดแค่สามงวด ร้อยสามสิบแปดได้คู่กับคี่ก็ออกหกหนึ่งนะร้อยสามสิบเก้าได้คู่กับคี่ก็ออกเก้าสี่ ตอนนี้ร้อยสี่สิบนี่ก็คืองวด <coughs> งวด งวดวันที่สิบหก ตุลาเอ่อสิบหกธันวาคมนี้นะ สิบหน่วยจะต้องมีเลขคู่นะครับสิบหน่วยจะต้องมีเลขคู่ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กับหลักร้อยดูนะ เมื่อสิบหน่วยเมื่อกี้หลักร้อยเราร้อยสิบหน่วยเราได้เลขคี่ใช่ไหม เพราะนั้นเมื่อสิบหน่วยเนี่ยจะมีเลขคู่ตัวเพราะนั้นหลักร้อยก็น่าจะนะน่าจะเป็นเลขคี่ น่าจะเป็นเลขคี่หรือไม่แน่นะสิบหน่วยนี้อาจจะมีคู่ตัวคี่ตัวก็ได้นะครับ อันนี้เรามาดูผลสรุปนะผลสรุป ผมสรุปให้ดังนี้นะ <coughs> ในกรณีที่หนึ่งนะฮะ สิบหน่วยบนคุกกี้เนี่ยในกรณีที่หนึ่ง ถ้าสองชุดเหมือนกันเนี่ย สองชุดเหมือนกันเนี่ยหมายความว่า อย่างงวด อย่างงวดเอางวดนี้นะ เอางวดยี่สิบห้าเนี่ย สองชุดเหมือนกันคือคี่กับคี่ร้อยงวดยี่สิบหกสองชุดเหมือนกันคู่กับคู่ ร้อยยี่สิบเจ็ดสองชุดเหมือนกันคู่กับคู่ ร้อยยี่สิบเก้าสองชุดเหมือนกันคี่กับคี่ ในกรณีที่สองชุดเหมือนกันเนี่ย มันจะถูกแปดสิบแปดครั้งนะครับจากหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครั้ง ก็ถือว่าถูกมากถ้ามันเหมือนกันก็ให้เล่นให้เล่นชุดนั้นไปเลยนะครับ แต่ถ้ามาต่างกันเดี๋ยวมาดูนะ อันนี้ในกรณีที่ทั้งสองชุดเหมือนกันเนี่ยมันถูกแปดสิบแปดครั้งแต่มันผิดสามครั้ง ฮะผิดทั้งไหนบ้างครับผมได้ดูเมื่อกี้นี้นะ ในกรณีที่เหมือนกันนะมีผิดแค่สามครั้งเองนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ใช้มือเดียว ครั้งที่หนึ่งก็คืองวดเก้าสิบห้านะครับในกรณีที่เหมือนกันนะผิด คู่นะ ครั้งที่สองนะครับ งวดหนึ่งร้อยสิบแปดนะเมื่อกี้เก้าสิบห้าครั้งที่สอง หนึ่งร้อยสิบแปดขีดเส้นแดงนะ ครั้งที่สาม อ่าผิดงวดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ในกรณีที่เหมือนกันอย่างนี้นะฮะ มันผิดแค่สามงวดจากหนึ่งร้อยสามสิบเก้างวดเพราะนั้นงวดหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยนะ งวดหนึ่งร้อยสี่สิบได้เลขคู่ทั้งสองสูตรนะ สรุปฟันธงได้เลยว่า จากจากสูตรนะฮะ ประเมินผลจากสูตรความน่าจะเป็นนะสิบหน่วยจะต้องมีเลขคี่เลขคู่ปนหนึ่งตัวนะครับ สิบหน่วยจะต้องมีเลขคู่ปนหนึ่งตัวนะครับ ไม่หลักร้อยเอ้ยไม่หลักสิบก็หลักหน่วยนะครับจะมีเลขคู่ปนหนึ่งตัวนะครับ อ่า อันนี้มาดูอีกกรณีนะฮะเมื่อกี้ในกรณีที่เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เหมือนกันเนี่ยถูกแปดสิบแปดผิดแค่สามเดียว ในกรณีที่สองชุดต่างกันนะฮะในกรณีที่สองชุดต่างกันนะ อ่า สองชุดต่างกันนี่ถูก ถูกสามสิบนะครับถูกสามสิบ สองชุดต่างกันถูกสามสิบอย่างชุดไหนบ้าง อ่ายกตัวอย่างงวดสามสิบสี่เนี่ยสองชุดต่างกันนะฮะ งวดนี้นะชุดหนึ่งได้เลขคู่ชุดสองได้เลขคี่ มันก็จะถูกถูกต่างคนต่างถูกนะพูดง่ายๆต่างคนต่างถูก สองห้าต่างกันไหนอีกแล้วต่างกันนี้อย่างนี้นะสามสองเนี่ยต่างกันงวด งวดสามแปดเนี่ย หาที่ต่างกันนะในกรณีที่ต่างกันนะครับ เนี่ยงวดนี้นะงวดห้าหกนี่ก็ออกคู่ตัวคี่ตัวนะห้าหก ในกรณีที่สองชุดต่างกันเนี่ยถูก คือต่างคนต่างถูกนะอย่างละตัวสามสิบครั้งนะจากหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครั้ง หมายความว่า ต่างคนต่างถูก คนละตัวนะ อันนี้กรณีที่ สองจุดหนึ่ง ถ้าทั้งสองชุดต่างกันเนี่ย ผิดชุดใดชุดหนึ่งเนี่ยสิบแปด ผิดชุดใดชุดหนึ่งสิบแปดนะ มาดูในปี นะห้าห้าแปดนี่ ผิดหนึ่งนะผิดหนึ่งนะ ดูชุดหนึ่งนะ ห้าเก้าหนึ่งสองสาม นะเป็นสี่นะหกศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ เอาเป็นแปดแล้วนะ หนึ่งสองเป็นสิบสิบเอ็ดนะสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด นะครับ ผมนับนะก็สิบแปดนะในกรณีที่สองชุดต่างกันไม่ใช่เหมือนนะ ก็อย่างนี้นะฮะอันนี้เหมือนนะ ในกรณีที่สองชุดต่างกันถูกสามสิบนะครับถูกสามสิบ อันนี้กรณีก็ สองจุดหนึ่ง นะ กรณีที่ชุดต่างกันเนี่ย ที่ว่าชุดหนึ่งชุดใด ชุดหนึ่งชุดใด ผิดเนี่ยสิบแปดงวดเนี่ยในสิบแปดงวดเนี่ย ไปดูไปดูไปสิบแปดงวดเนี่ยชุดหนึ่งผิดแค่สิบหก ชุดที่สองผิดแค่สองเดียว เพราะนั้นเมื่อใดก็ตามถ้าสองชุดต่างกันให้ไปใช้ชุดสองสรุปว่าในกรณีที่สองชุดต่างกันเมื่อไหร่ให้ไปใช้ชุดสองนะจะมีโอกาสถูกสูงกว่า อ่าอย่างกรณีที่ งวด ยี่สิบสี่ในสองชุดต่างกันนะฮะ ให้ไปใช้คู่คี่ชุดสองนะครับก็มีเลขคี่นะครับ หรืองวดสามสองให้ไปใช้ชุดสองมีเลขเก้าห้าเก้า อันนี้ก็ไปมีมีเลขหกนะฮะหกกับสี่ อันนี้ก็มีเลข ศูนย์สองนะครับ อีกอันหนึ่งฮะในกรณีที่สองชุดต่างกันนี่ไปดูเนี่ยเก้าหนึ่งนะ สองสี่นะครับมันจะออกมันจะออกคู่คู่คี่ๆเลยนะ อันนี้ก็หกศูนย์นะครับ อันนี้ก็สองหก ในกรณีที่มันผิดนะ อันนี้ก็ออกหนึ่งห้าใช่ไหม นี่ก็ออกสองสี่ ออกชุดสองนะ อันนี้เหมือนกันนะเมื่อกี้ผิดสามผลนะ นี่ต่างกันเนี่ยออกเจ็ดเก้านะ ชุดหนึ่งผิดมาถูกชุดสองเบิ้ลนะไม่ใช่เบิ้ลนะออกคู่คู่ นี่เหมือนกันนะแปดแปด อันนี้เหมือนกันนะออกหกสี่ อันนี้มันมีผิดอยู่ชุดสองอันเดียวนะชุดสองอยู่สอง ในกรณีที่ต่างกันมีชุดสองอยู่นะมีชุดสอง คือชุดหนึ่งถูก ถูกสอง นะชุดสองถูกสิบหกในกรณีที่ต่างกันนะ สรุปดังนี้นะครับ <coughs> ก็สรุปว่าสิบหน่วยงวดวันที่สิบหก สิบสรุปผมสรุปนี่วิเคราะห์จากสูตรนะ นะครับงวด งวดสิบหก ธันวาคมนี้สิบหน่วยเนี่ยจะต้องมีเลขคู่ นะฮะจะต้องมีเลขคู่แน่นอนไม่หลักสิบก็หลักหน่วยนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้เราไปดูร้อยสิบหน่วยนะฮะร้อยสิบหน่วยนี่มันคลุมสามหลัก เพราะฉะนั้นถ้าหากสิบหน่วยจะเป็นเลขคู่ อ่ามันอาจจะเป็นเลขคู่ตัวเดียวนะฮะหรือเลขคู่ทั้งสองตัวก็ได้ ถ้าเกิดเป็นเลขคู่สองตัวหลักร้อยจะต้องเป็นเลขคี่เพราะว่าเพราะว่าอะไรฮะ เพราะร้อยสิบหน่วยเราได้เลขคี่นะครับ ร้อยสิบหน่วยเราได้เลขคี่นะครับ ร้อยสิบหน่วยเราได้เลขคี่ ในกรณีถ้าสิบหน่วยเป็นเลขคู่ทั้งสองตัวนะครับ จะศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หก หก แปด แปดหรือศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปดอะไรก็ตามนะ หลักร้อยจะต้องเป็นเลขคี่นะครับ หรือไม่ก็หลักร้อยเป็นเลขคี่และหลักสิบหลักหน่วยไปออกคู่คี่นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ นี่ก็คือผลวิเคราะห์นะครับ อันนี้มาดูผมวิเคราะห์อีกอีกอะไรอีกอย่างนะฮะให้ดูอีกอย่างว่า ในกรณีที่มันต่างกันนะฮะ <coughs> ในกรณีที่ ในกรณีที่ต่างกันแล้วมันเกิดการผิดขึ้นมาเนี่ย แต่อย่างว่าก่อนออกเราก็ไม่รู้ชุดไหนจะผิดนะ นะ ถ้าให้ไปใช้หลักให้ไปใช้ชุดสอง ดังนั้นถ้าชุดหนึ่งนี่ให้ไปใช้เป็นหลักร้อยไปเลยนะ สองสี่หกแปดใช่ไหม ในกรณีที่ต่างกันนะฮะชุดสองจะถูกมากกว่าชุดหนึ่งผิดหนสองหนเท่านั้นเอง ชุดสอง ถ้าหากว่า ให้ไปใช้ชุดสองชุดหนึ่งถ้าจะใช้ให้ใช้เป็นหลักร้อยไปนะ ในกรณีต่างกันนะมาดู นี่ต่างกันนะฮะ ชุดหนึ่งให้ใช้เป็นหลักร้อยก็มาสี่ นี่ต่างกันนะฮะชุดหนึ่งให้ใช้เป็นหลักร้อยก็มาเจ็ด นี่ต่างกันนะชุดหนึ่งให้เป็นหลักร้อยก็มา มาหนึ่งนะ งวดที่ห้าเจ็ดนี่ต่างกันนะ หลักร้อยก็ใช้หลักร้อยเป็นเลขแปด ชุดห้าเก้านี่ต่างกันหลักร้อยก็เป็นเลขหนึ่ง งวดหกสิบนะต่างกันหลักร้อยเป็นเลขสามก็ถูกนะ ถูกมากกว่าผิดนะ นี่ต่างกันหลักร้อยเป็นเลขคี่ก็ถูกเจ็ดนะ มาดูนี่อีกนะงวดเจ็ดสิบหกนี่ต่างกันนะ ให้ใช้หลักร้อยให้ใช้ชุดแรกให้ให้เป็นหลักร้อยนะครับ นี่ต่างกันนะฮะชุดแรกให้เป็นหลักร้อยก็มาเลขสาม อันนี้ไม่ไม่ไม่ต่างกันนะ อ่าอันนี้ อันนี้อันนี้ต่างกันนะต่างกัน อ่าใช้ชุดแรกนะเป็นหลักร้อยนะ นี่ก็เหมือนกันนะหลักร้อย อ่านี่ก็หลักร้อยนะสาม นี่ก็หลักร้อยห้า อันนี้หลักร้อยสามอันนี้เหมือนกันนะอันนี้ต่างกันหลักร้อยเก้านะฮะ อ่า นี่ต่างกัน หลักร้อยเป็นสี่นะงวดร้อยยี่สิบห้า วันนี้ต่างกันเหมือนกันหลักร้อยเป็นแปดนะครับ นี่ต่างกันหลักร้อยผิดมันผิดหนึ่งงวดเดียวนะงวดนี้นะครับ ผิดงวดเดียว โอเคนะครับ ผลก็การวิเคราะห์ดังนั้นสรุปว่า หลักสิบหลักหน่วยจะต้องมีเลขคู่ค่อนจากจากสูตรนะฮะจากการวิเคราะห์ค่อนข้างแน่นอนว่าสิบหน่วย จะต้องมีเลขคู่หนึ่งตัว เมื่อสิบหน่วยเป็นเลขคู่หลักร้อยน่าจะเป็นเลขคี่นะครับเพราะว่าร้อยสิบหน่วยมันได้เลขคี่ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็สิบหน่วยเนี่ยจะมีเลขคู่หนึ่งตัวเลขคี่หนึ่งตัว แล้วหลักร้อยก็น่าจะเลขคี่นะครับเพราะว่าชุดหลักร้อยมันได้เลขคี่นะครับ โอเคนะครับ <coughs> ใครสนใจก็นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ขอให้กด Subscribe นะครับ คือกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel ครับสวัสดีครับขอทุกคนโชคดี ต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับสวัสดีครับ